นายกรัฐมนตรีมั่นใจนะครับว่าการขึ้นเงินเดือนให้กับตัวเองและคณะรัฐมนตรีนั้นไม่เข้าข่ายมีความผิดและตอนนี้ก็ส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความดูในข้อกฎหมายนะครับว่าจะให้มีผลแยกส่วนจากส่วนราชการได้หรือไม่ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็มั่นใจเช่นเดียวกันนะครับว่ากรณีที่ครม.ตีกลับเรื่องการขึ้นค่าตอบแทนให้กับอบต.นั้นจะไม่ทำให้เกิดรอยร้าวกับพรรคภูมิใจไทยครับ โดยที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแสดงความมั่นใจครับกรณีการขึ้นเงินเดือนให้กับตนเองและคณะรัฐมนตรีจะไม่เข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายในขณะเดียวกันก็ได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปดูในข้อกฎหมายว่าจะให้มีผลเมื่อใดเพราะว่าอยากจะให้แยกออกมาจากข้าราชการพร้อมกับย้ำนะครับว่าการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการครั้งนี้เป็นการปรับตามค่าครองชีพหลังจากที่ไม่ได้มีการปรับขึ้นมาหลายปีและดูตามกำลังงบประมาณที่มีอยู่ สำหรับในส่วนอื่นๆโดยเฉพาะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีการร้องขอขึ้นเงินเดือนนั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะต้องพิจารณาเป็นรายแห่งว่าที่ผ่านมาเคยขึ้นเงินเดือนอย่างไรและถ้าหากขึ้นเงินเดือนจะให้มีผล ถ้าหากว่าขึ้นเงินเดือนให้จะมีผลกระทบหรือไม่ ส่วนข้อกังวลที่ว่าเมื่อขึ้นเงินเดือนแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลให้สินค้ามีราคาแพงตามไปด้วยนั้นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ากำลังจะพูดคุยกับกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้รับรายงานผลกระทบในเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมและมีการพิจารณาต้นทุนที่แท้จริง โดยที่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจพิจารณาครับ